กราบหลวงปู่สอน พระภิกษุหกแผ่นดินผู้มีวาจาสิทธิ์ ณ วัดเสริงสาง จังหวัดนครราชสีมา การที่ชื่อใครสักคนจะไปปรากฏเป็นคำขวัญ ทั้งระดับหมู่บ้าน อำเภอ หรือจังหวัด แปลว่าบุคคลนั้นต้องไม่ธรรมดา และน่าจะได้สร้างคุณประโยชน์อย่างมากมายมหาศาล ในพื้นที่นั้น จนถึงกับต้องเอาชื่อไปทำเป็นคำขวัญ ดังเช่นคำขวัญประจำอำเภอเสริงสาง จังหวัดนครราชสีมาที่ว่า เขื่อนลำปลายมาศ เที่ยวหาดชมตะวัน ไร่มันหม่อนไหม ผลไม้พืชผัก ตะเคียนยักษ์ทับลาน นมัสการหลวงปู่สอน นามหลวงปู่สอนที่ปรากฏท่อนสุดท้าย ของคำขวัญประจำอำเภอนั้น ทำให้ผมต้องไปค้นคว้าด้วยการตามรอยท่านที่วัดเสริงสาง จังหวัดนครราชสีมาทันที เพื่อหาคำตอบดังกล่าวว่า วัดนั้นมีเรื่องราวประวัติศาสตร์อะไร ที่เชื่อมโยงไปถึงท่าน ทำให้ท่านกลายเป็นปูชนียบุคคลสำคัญระดับนั้นได้ วัดเสริงสางตั้งอยู่ห่างจากตัวสี่แยกอำเภอเสริงสาง ลงไปด้านทิศใต้ประมาณสองกิโลเมตร ประตูเข้าวัดมีสองช่องจราจร ที่ซุ้มด้านบนตรงกลางจะมีรูปหล่อหลวงปู่สอนนั่งอยู่ พอเดินไปตามด้านในตามสองข้างทาง เต็มไปด้วยต้นไม้ร่มรื่นมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเมตร ด้านซ้ายมือเป็นสระน้ำขนาดใหญ่ เมื่อเข้าไปถึงทางโค้งภายในวัด จะสังเกตเห็นว่า ด้านขวามือจะเป็นพระพุทธรูปสีเขียวทอง องค์ใหญ่ ชื่อว่าพระเจ้าห้าพระองค์ เป็นพระพุทธรูปที่มีความสวยงามและแปลกตามาก ตรงไปด้านหน้า จะเจอรูปหล่อหลวงปู่สอนขนาดใหญ่ ซึ่งเราสามารถจุดเทียนธูปบูชาปิดทองท่านได้ ถัดไปด้านหลังจะเป็นวิหารและพิพิธภัณฑ์หลวงปู่สอน และยังเป็นสถานที่ประดิษฐานพระพุทธรูปสำคัญ ประจำอำเภอเสริงสางอีกด้วย เมื่อเข้าไปด้านในตรงกลาง จะเป็นรูปปั้นหลวงปู่สอนสีทองขนาดใหญ่มาก มีรูปปั้นจำลอง และหุ่นขี้ผึ้งในตู้กระจกให้ได้กราบไหว้ ด้านข้างมีเจดีย์บรรจุอัฐิพระบรมสารีริกธาตุ และรูปปั้นอดีตเจ้าอาวาส โดยรอบจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับหลวงปู่สอน ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยัน พระผงหลวงปู่ทวด ที่สร้างโดยวัดปราสาทบุญญาวาส จังหวัดกรุงเทพ โซนด้านหลังมีตู้เก็บอัฐบริขารของท่าน สมัยมีชีวิตอยู่ เช่นการน้ำชา มีด บาตรน้ำมนต์ ทำจากดินเผาปั้นเป็นลายเทวดา สิ่งเหล่านี้ได้ยืนยันว่า ท่านต้องเป็นพระที่มีความสำคัญ และเป็นพระเกจิอาจารย์ที่สำคัญมาก นอกจากนั้น ก็เป็นตู้จัดแสดงวัตถุโบราณต่างๆ เช่น มีด ดาว เงินโบราณ และนิทรรศการบอกเล่าประวัติที่ท่านได้เป็นพระเกจิอาจารย์ทางภาคอีสาน ไปร่วมงานปลุกเสกวัตถุมงคลที่กรุงเทพ ทำให้ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังมากขึ้นในยุคนั้น จุดหนึ่งที่น่าสนใจต่อมา คือศาลาร้อยปี มีเสาประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ต้น พื้นปูด้วยกระดานไม้แผ่น ผนังด้านข้างทำจากไม้ทั้งหมดเช่นเดียวกัน นอกจากนั้น เสาทุกต้นยังทาสีทองเป็นลายดอกไม้ มีความเก่าแก่สวยงาม น่าเยี่ยมชมมาก อีกจุดหนึ่งที่แปลก แทบจะไม่มีให้เห็นแล้ว คือตัวใบเสมาที่ทำเป็นเขตพัทธสีมาของคณะสงฆ์โดยรอบ เป็นก้อนหินทรายกลมๆ ปกติหินรอบโบสถ์จะสร้างเป็นใบเสมาต่างๆมากมาย แต่ของที่นี่ก็คือเป็นหินทรายก้อนกลมๆ ขนาด หนึ่งถึงสอง ฟุต วางอยู่บนหินทรายรูปสี่เหลี่ยมแกะสลัก เหมือนฐานโยนี ประตูเข้าโบสถ์ทำจากไม้แกะสลักขนาดใหญ่ มีลวดลายปูนปั้นพญานาค ดูสวยงามเกาะราวบันไดอยู่ โดยสองข้างประตูมีรูปวาดเทพนม ยืนไหว้อยู่ทั้งสองด้าน ด้านบนเหนือซุ้มประตู เป็นภาพวาดรูปต้นโพอ่อนช้อยสวยงาม สำหรับประวัติหลวงปู่สอนนั้น เท่าที่อ่านจากแผ่นหินจารึกประวัติของหลวงปู่สอน บอกว่าหลวงปู่สอนคือพระครูภูมิวุฒาจารย์ สอน ผู้พระรมะ เกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้า ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่บ้านหนองบัวแสน ตัวเมืองจังหวัดนครราชสีมา พออายุ ยี่สิบสอง ปี ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ท่านได้บวชเป็นพระ ได้ศึกษาและปฏิบัติกรรมฐาน ทั้งในฝั่งประเทศไทยและกัมพูชา เป็นหมอยาสมุนไพรช่วยเหลือชาวบ้าน และเป็นเกจิอาจารย์ ช่วง ห้า ปีสุดท้ายในชีวิตของท่าน คือตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า เป็นต้นมา ท่านเป็นพระที่มีชื่อเสียง ได้รับความศรัทธาจากญาติโยม ทั้งในเขตนครราชสีมาและกรุงเทพ ก่อนท่านจะมรณภาพ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ที่วัดช่องอูจอหอ สิริอายุ หนึ่งร้อยห้า ปี พรรษา แปดสิบสาม ทุกวันนี้ในเขตพื้นที่อำเภอเสิงสาง หากถามเรื่องราวเกี่ยวกับหลวงปู่สอน คนส่วนใหญ่จะทราบกันดี เพราะแทบทุกบ้านจะต้องมีภาพถ่าย เหรียญ หรือรูปหล่อบูชาไว้บนหิ้งพระเสมอ ใครผ่านอำเภอเสิงสาง แวะไปกราบท่าน และเดินชมวัดกันได้นะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน สำหรับพิกัดที่ตั้งนั้นอยู่ที่บ้านเลขที่หนึ่ง หมู่ที่สิบสอง ตำบลเสริงสาง อำเภอเสริงสาง จังหวัดนครราชสีมา เวลาเปิดปิด หกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา